ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ขอนำเสนอ Mitsubishi Lancer นะครับผมปี 2002 นะครับคันนี้ราคา 65,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถสวยๆ Mitsu ck2 นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับ ใช้น้ำมันล้วนครับผม แอร์เย็นนะครับผมกระจกไฟฟ้า ติดฟิล์ม 3M รอบคันแล้วนะครับ ล้อแม็กนะครับล้อแม็กใบพัด ชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ สีทำใหม่ทั้งคัน 100% เลยนะครับ สีขาวดำตรงเล่มครับผม ทำใหม่นะครับ ใช้กันอีกยาวๆ สีสวยๆเงาๆล้อสวยๆยางดอกหนานะครับ เล่มเอกสารมีครบเลยนะครับ พิกัดดูรถอยู่ที่บรบือนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับผม นี่ครับรถสวยๆมีชุดแต่งรอบคันนะครับ เล่มเอกสารครบเลยนะครับคันนี้แต่งสวยๆนะครับภายในก็สะอาดนะครับ เบาะกำมะหยี่ นี่ครับผม สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรเจ้าของลงไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ